วันนี้มีนิทานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ต้องขอบคุณความรู้ดีๆจากช่องปันฟอร์มซีโร่ด้วยนะคะที่เอามาแชร์ไว้ค่ะ ชายคนหนึ่งต้องการประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ก็เลยเดินทางไปทั่วทุกสารทิศเพื่อจะหาเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จค่ะ ไปหาที่ไหนก็ไม่ถูกใจจนกระทั่งเขาไปเจอนักปราชญ์อยู่ท่านหนึ่ง ชายผู้นั้นเลยบอกนักปราชญ์ว่า นักปราชญ์ครับ ช่วยบอกเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จให้ข้าหน่อยได้ไหม นักปราชญ์เลยบอกว่า ได้เลยเจ้าหนู งั้นพรุ่งนี้เจ้ามาเจอข้าที่แม่น้ำนะ วันรุ่งขึ้นชายผู้นั้นก็ไปพบนักปราชญ์ที่ริมแม่น้ำ พอไปถึงริมแม่น้ำ นักปราชญ์ก็บอกกับชายผู้นั้นว่า เจ้าจงเดินลงไปในแม่น้ำเลย ชายผู้นั้นก็เชื่อคำนักปราชญ์ค่ะ ก็ค่อยๆเดินลงไปในแม่น้ำ โดยมีนักปราชญ์ตามลงไป พอเดินลงไปเรื่อยๆ น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆ นักปราชญ์ก็จับชายคนนั้นกดน้ำ ด้วยร่างกายที่แข็งแรงกำยำกว่านะคะ นักปราชญ์ก็จับชายคนนั้นกดน้ำกดแล้วกดอีก ชายคนนั้นก็ดำผุดดำว่ายอยู่หลายรอบเลยนะคะ เรียกได้ว่าเกือบตายเลยทีเดียว สักพักนักปราชญ์เริ่มเห็นว่าชายผู้นั้นไม่ไหวแล้ว จึงลากร่างชายผู้นั้นขึ้นมาบนฝั่ง แน่นอนค่ะ เมื่อชายคนนั้นได้สติก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยค่ะ โวยวายว่า นักปราชญ์ท่านจะฆ่าข้าหรือเปล่า นักปราชญ์จึงถามชายคนนั้นอย่างใจเย็นว่า ตอนที่เจ้าจมน้ำเนี่ย เจ้าต้องการอะไรมากที่สุด ชายผู้นั้นจึงตอบไปว่า ข้าก็ต้องการอากาศนะสิท่าน นี่แหละคือเคล็ดลับความสำเร็จ ถ้าเจ้าต้องการความสำเร็จเหมือนเจ้าต้องการอากาศ เจ้าจะได้มัน หนึ่งในคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ ต้องการความสำเร็จนั้นจริงๆ เหมือนคุณต้องการอากาศนี่แหละ เพราะถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จจริงๆ ปัญหาจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคุณ หลายๆ ครั้งที่คนประสบความสำเร็จและคนล้มเหลวเขาก็เจอปัญหาเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างกันนั้นก็คือ คนประสบความสำเร็จเขาโฟกัสที่เป้าหมาย แต่คนที่ล้มเหลวเขาโฟกัสที่ปัญหา ฝันชัดสำคัญกว่าฝันใหญ่นะคะ หาสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ อย่าล้มเลิกอะไรง่ายๆค่ะ รวยเร็วมีแต่รวยง่ายๆไม่มีนะคะ ใครที่ชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ สามารถกดติดตามแบมได้ที่เพจสอนชงกาแฟสร้างรายได้บายชนทิชาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ